สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เสนาหอย เคลียร์ปมทะเลาะเปิ้ลนาคร ตอบแล้ว เสนาหอย เคลียร์ปมทะเลาะเปิ้ลนาคร กลับมาร่วมงานได้ไหม ตำนานชาวแก๊งสาระแนที่เป็นเพื่อนร่วมธุรกิจกันใหญ่โต แต่ต้องสะดุดเส้นทางธุรกิจ ปิดตำนานเพื่อนรักเพื่อนสนิทจนเป็นข่าวใหญ่ในอดีต วันนี้เวลาเปลี่ยนไป พิธีกรตัวแม่หนูแหม่มสุริวิภา แห่งรายการโต๊ะหนูแหม่ม ขอล้วงลึกถึงความสัมพันธ์ของเสนาหอย กับประเด็นดังกล่าวในตำนาน ณ ปัจจุบันเสนาหอย พร้อมกลับมาคุยกับรุ่นพี่คนสนิทอย่างเปิ้ลนาคร ได้สนิทใจเหมือนเดิมหรือยัง เสนาหอยบอกว่า ผมว่าไม่น่าจะร่วมงานกัน พร้อมหรือว่าไม่พร้อม ผมพร้อมที่จะทำอะไรทุกอย่าง แต่ว่ามันไม่ใช้คำว่าพร้อมนะครับ เรารู้สึกว่าถ้าทำไปมันคงไม่ดี ความรู้สึกของเรา ที่มันเคยทำกัน มันก็น่าจะออกมาไม่ดี ตอนนี้ชีวิตผมหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ เขาเรียกว่าการดำเนินชีวิตหรือ character ก็แล้วแต่ แต่ว่าอะไรหลาย ๆ อย่างในตัวผมมันเปลี่ยนไปแล้ว อย่างผมกับคุณวิลลี่มองหน้ากันแล้วแบบว่าเราคงไม่เป็นเจ้าของรายการนี้กันแล้วนะ เราพร้อมเป็นลูกจ้างแล้วหรือเปล่า หนูแหม่มถามว่าอย่างแหม่มเองหลายคนคิดว่าเรากับแหม่มคัทลียากลับมาคุยกันหรือยังคุยกันได้ไหม ของเราเคลียร์กันแล้ว คุยกันได้กอดได้สนิทใจ แล้วถ้าพี่เปิ้ลกับหอยจะมีภาพแบบนี้ไหม เสนาหอยบอกว่าผมไม่รู้เหมือนกันว่าอนาคตเป็นยังไง ผมว่ามันยังไม่ถึงเวลาหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ เราจะได้เห็นภาพนี้ไหม ผมว่าเราคงไม่ร่วมงานอะไรกัน แต่ว่าความรู้สึกเหมือนเมื่อก่อน ที่มันดูดำๆ ตอนนี้เริ่มเทา มันเริ่มจาง เดี๋ยวมันก็คงจะขาว มันต้องใช้เวลา จริงๆ แล้วสุดท้ายเหมือนเราดำเนินชีวิตไม่เหมือนกันแล้ว เขาทำแบบของเขา มันเปลี่ยนไป ถ้าไปทำรายการคงไม่ ตอนนี้ผมมีความสุขกับการทำ YouTube รายการเกี่ยวกับสัตว์ที่เราชอบ ของคุณวิลลี่ ส่วนเกษตรของผม ผมไม่ได้เกลียดเขา ก็คืออยากให้เขาทำอะไรก็แล้วแต่ตามอย่างที่เขาชอบใจ ผมเห็นเขาตั้งใจทำรายการสอนลูกขับเจ็ตสกี ตอนนี้ผมได้ข่าวว่าเขาได้รับอุบัติเหตุอยู่โรงพยาบาล รู้สึกเป็นห่วงนะ การเป็นห่วงคือเป็นอารมณ์ที่เราที่ห่วงที่เป็นอยู่ณตอนนี้จริงๆ แต่จริงๆเรากับเขาดำเนินชีวิตไม่เหมือนกันแล้วทำอะไรไม่ใช่เหมือนกันแล้ว มันไม่ใช่แค่ผม คุณวิลลี่ก็เหมือนกัน คือตอนนี้เราพยายามทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด เราก็คอยมอง ไม่ใช่ว่าไม่มองเลย เห็นพี่เขาไปทำแบบนี้ เห็นพี่เขาทำร้านอาหาร ก็ส่องกันได้ แต่ก็ไม่ได้ร่วมงานกันอยู่แล้ว มันค่อนข้างยาก มันไม่ใช่ timing นี้แล้ว จะเห็นหน้ากันต้องโกรธเกลียดแค้น ห้ำหั่นกัน มันก็ไม่ใช่ เราไม่เคยคิดแบบนั้นอยู่แล้ว ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากคมชัดลึก ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ